สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราหน่วยเทคโนโลยีส่งเสริมการศึกษาสำนักหอสมุดกลาง มหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากเพราะเราได้บอกไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำโคมไฟ DIY นั่นเองค่ะ ซึ่งโคมไฟที่เราจะทำในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปไว้ในห้องนอน เพื่อให้แสงสว่างที่อุ่นๆยามค่ำคืน หน้าตาและขั้นตอนในการทำจะเป็นยังไง อย่ารอช้าไปดูกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ กระดาษทิชชู่ ลูกโป่ง กาว อุปกรณ์ไฟ อุปกรณ์ทำฐาน และภาชนะสำหรับผสมค่ะ ขั้นตอนแรกนำน้ำมาใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้ ใส่เพียงเล็กน้อยนะคะ จากนั้นฉีกกระดาษทิชชู่เป็นชิ้นเล็กๆลงไปค่ะ ขยำทิชชู่กับน้ำให้ละเอียดเลยนะคะ เมื่อได้ตามปริมาณที่ต้องการแล้ว เราจะเติมกาวลงไปค่ะ จากนั้นก็ขยำให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ เมื่อกระดาษกับกาวเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะนำมาแปะลงบนลูกโป่งนะคะ แปะลงไปแบบนี้เลยค่ะ เมื่อแปะกระดาษจนทั่วแล้ว นำมาตากให้แห้งค่ะ เมื่อแห้งแล้วเราก็จะปล่อยลมลูกโป่งออกมาแบบนี้เลยค่ะ โดยเราเว้นช่องว่างสำหรับเอาลูกโป่งออกไว้ตั้งแต่ตอนที่แปะนะคะ มาทำส่วนฐานกันต่อเลยค่ะ ส่วนฐานนี่ไม่ฟิกเลยนะคะ ว่าจะทำมาจากวัสดุอะไร แล้วแต่เพื่อนๆจะหาได้เลยค่ะ ของเราใช้เป็นฝาถังสีเก่ากับกระปุกขนมนะคะ ก็ตกแต่งกันตามสไตล์ของแต่ละคนได้เลยค่ะ เมื่อฐานของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาเจาะรูเพื่อใส่หลอดไฟเข้าไปดังในตัวอย่างนะคะ รูเล็กๆตรงนั้นใช้สำหรับสอดสายไฟค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนำส่วนของพระจันทร์เข้ามาประกอบรวมกันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันดูนะคะ ว่าจะโรแมนติกจริงๆหรือเปล่าว้าว ดูเหมาะกับห้องนอนของเราเลยล่ะค่ะทุกคน
เป็นยังไงกันบ้างคะ โคมไฟพระจันทร์ของเราเหมาะที่จะเอาไปตั้งไว้ในห้องนอนมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ มีพระจันทร์ส่วนตัวอยู่ในห้องแบบนี้ ก็โรแมนติกไปอีกแบบนึงนะคะเพื่อนๆ และสำหรับใครที่ต้องการหาไอเดียเพิ่มเติมเกี่ยวกับการนำวัสดุง่ายๆ มาสร้างสรรค์เป็นของใช้ต่างๆ ทางสำนักหอสมุดกลางมหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng ของเรา ก็มีทรัพยากรที่ให้บริการอยู่นะคะ อาทิเช่น
การปั้นและปะติดงานกระดาษ ผู้แต่ง พรยุพันธ์ พรสุขสวัสดิ์ ให้บริการอยู่ที่ชั้น ห้า อาคาร หนึ่ง โอริงามิ ศิลปะการพับกระดาษ ผู้แต่ง สายใจ เจริญรื่น ให้บริการอยู่ที่ชั้น ห้า อาคาร หนึ่ง งานประดิษฐ์จากกระดาษทิชชู่ ผู้แต่ง จิตตินันท์ มากท้วม ให้บริการอยู่ที่ชั้น ห้า อาคาร หนึ่ง และนอกจากนี้ยังมีทรัพยากรที่น่าสนใจอีกมากมาย สามารถเข้าไปสืบค้นได้ในฐานข้อมูลของสำนักหอสมุดกลาง มหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng ค่ะ
กิจกรรมในครั้งหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถรับชมคลิปกิจกรรมสนุกๆของพวกเราได้ทาง เฟซบุ๊ก หน่วยเทคโนโลยีส่งเสริมการศึกษา สำนักหอสมุดกลาง มหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng และทาง YouTube ในช่อง รามไลบรารีค่ะ